เฮ้ย
อืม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  อ๋อ โอ้
เย้เจ๋งมากเพื่อน
ชนะแล้ว ยิงโดนแล้วเธอเล่นได้สุดยอดเลย โธ่
เดี๋ยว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  มันอะไรกันเนี่ย เธอยิงโดนแล้วฉันเห็นจะจ่าสองตาเลย
นี่พี่ชาย ผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะ เห็นนั่นไหม นั่นจรวดกระป๋องใช่ไหม เห็นใช่ไหมว่ามันยังไม่ล้มนะรู้ใช่ไหมว่ามันหมายถึงอะไรพ่อคนเก่ง นั่นหมายความว่าคุณอดได้เจ้ายูนิคอร์นโอ้ โอ้โอ้มีใครบางคนหน้ามูทู่แล้ว โอ้ ไว้ครั้งหน้าโชคคงเข้าข้างนะ
โอเค ฉันเอง ยะ อี